One and two and 1, 2, 3, they call me Pepsi, Yobaji, Isete, Pali, Jason, Once.
สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับคิมเมย่ากันอีกแล้วนะคะ เย้ และวันนี้นะคะแล้วก็กลับมาพบกันในคลิปแรกของปีนี้นะคะทุกคน ซึ่งเป็นเดือนที่ 2 ของปี 2021 นะคะทุกคนคะ <laughs> ก็คือวันนี้เราจะมาทำคลิปทัวร์โต๊ะเรียนกันนั่นเองนะคะ เย้ ทุกคนไปก่อนนะคะว่าโต๊ะเมย่าก็จะมีความเป็นติ่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมย่าเป็นติ่งนะคะ ทุกคนเห็นจากโปสเตอร์ตรงนี้นะคะ ก็โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครพร้อมแล้วไปดู กัน เลย ค่ะโต๊ะของเมย่านะคะก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะทุกคนก็คือแบบไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะ มันเป็นแค่มุมเล็กๆนะคะ ที่เมย่าเอาไว้ใช้คิดงานเขียนงานทำการบ้านหรือว่านั่งเล่นหรือว่าตรงนี้จะเป็นมุมที่แบบเขาเรียกว่า safe zone เป็นมุมโปรดของเมย่าเลยก็ว่าได้นะคะที่นี่นะคะ ก็โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูกันตั้งแต่ข้างบนตรงพัดเลยแล้วกันนะคะ เราจะมาเริ่มจากมุมข้างบนตรงนี้นะคะ ก็ข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปของ BTS นะคะ หรือว่าบังทันของเรานะคะ 7 คนเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นพัดของเรา member ที่เราสะสมไว้นะคะ ก็จะมี main ของเราก็คือพี่ก้านะคะ มีพี่จินนะคะ แล้วก็มีรวม 7 คนนะคะ แล้วก็มีจองกุก แล้วก็มีพี่วีนะคะ ทุกคน ก็พัดก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นมีโปสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นโปสเตอร์ของบังทันเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็นรูปของบังทันทั้ง7คนพร้อมลายเซ็นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นพวงกุญแจของพี่วีนะคะ โอเค
ซอกกันมาทุกคน <laughs> คือจะบอกว่าตามซอกก็มีเหมือนกันนะทุกคน อย่างเช่นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปพี่วีนะคะ ทุกคน 2 อันนะคะแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปของพี่ก้าผมฟ้านะคะ คือเป็นรูปที่แบบหล่อมาก คือเนี่ยคือโดนพี่ก้าตกแบบเพราะพี่ก้าผมฟ้านี่แหละ คือแบบโอ้โหหล่อมากว่าที่ประบุตร
นะคะอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไอโปสการ์ดที่ได้มาจาก Burn the Stage นะคะ BTS Burn the Stage เนาะที่ไปดูนะคะจะมี 2 อันนะทุกคน นี่จะมีตรงนั้นอันนึงนะเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะโอเค แล้วก็มาในมุมตรงนี้ก็จะเป็นสมุดต่างๆที่เราเอาไว้จดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเค แล้วก็จะมีสมุดเล่มเล็กๆนะคะ จะเป็นสมุดของ จองกุ๊กนะคะจีมินนี่จองกุ๊กนะคะจีมินแล้วก็พี่วีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดเล็กๆเนาะเอามาลองๆไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิกนะคะ เพราะว่านี่เป็นคนที่หายใจไม่ค่อยออกก็จะต้องมีตั้งไว้เนาะ ในกล่องตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ จะมีเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ เอาไว้ฉีดเนาะ โควิดนะคะช่วงนี้แล้วก็มีตุ๊กตาต่างๆนะคะ ที่เป็นของพี่วีเนาะ โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะกล่องใส่ซีดีนะคะ ที่มันสามารถเอาโปสการ์ดมาตั้ง เป็นอัลบั้มเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกรอบรูปได้นะคะทุกคน นั่นก็คืออันนี้จะเป็นอัลบั้มของ B นะคะทุกคนก็ถ้าสมมติว่าใครอยากให้รีวิวอัลบั้ม B นะคะก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาเปิดคลิปอะไรเปิดบั้ม B ให้นะคะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวตั้งของพี่ก้านะคะ อันนี้จะเป็นลูกของเฮียกิเนาะที่เฮียกิทำนะคะ ตรงนี้ก็จะขาดไม่ได้เลยถ้าเป็นอาร์มี่นะคะ หรือว่าเป็นติ่งนะคะ นี่ก็คือพี่บอมนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะออกมาให้ดูนะวิชนชน นี่นะคะทุกคน ก็ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ทุกคน
ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นกาวนะทุกคน แล้วก็นี่จะเป็นโปสต่างๆนะคะ ของบางทันเนาะ แล้วก็นี่จะเป็นธงของพี่ก้าที่เป็นผมฟ้านะคะเก็บไว้
ตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสมุดนะคะ ทุกคนจะมีพี่ก้ากับพี่วีเนาะ นี่นะคะเมนเรานะ แล้วก็จะมีอันนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นอัลบั้ม B นะคะ
ให้ดูก็คอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะมีนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าขวดเลี้ยงอะไรไม่รู้สักอย่างอะข้างในมันมีแต่กระต่ายนะทุกคน ก็ไม่โฟกัสเลยอะ
นี่นะทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมข้างในมันจะมีกระต่ายนะคะ แล้วก็มีหญ้าๆเนาะทุกคน ซึ่งแบบมีรุ่นน้องนะคะ เขาเอามาให้เนาะ แล้วก็เอาไว้เลี้ยงตั้งไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมว่ามีอะไร มีพี่ชุกกี้นั่นเองนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเบบี้ชุกกี้นะคะ ก็จะเป็นพี่ก้าเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถุงใส่ AirPods ของเรานะ นี่เป็น AirPods ของเรานะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นพวงกุญแจจองกุกนะคะ นี่จะเป็น AirPods ของเรา คือไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยแบบเอามาแอบไว้ตรงนี้นะคะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสมุดนะคะ สมุด BTS เนาะที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะคะ มันเป็นสมุด นี่ Intro the Magic Shop นะคะอันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่1นะทุกคน นี่ก็คืออ่านยังไม่จบเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาได้อ่านเลยนะคะ
บนโต๊ะนะคะ ก็จะมีโน้ตบุ๊ก1เครื่อง iPad 1เครื่องนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็มีมือถือ1เครื่องนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา5โมงแล้วนะ <laughs> บนโต๊ะนะคะ ก็จะปูด้วยผ้าขนหนูของทาท่านะคะ ทุกคนนี่โดยรวมของโต๊ะเราก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูชั้นกันบ้างค่ะ
เราจะมาดูบนชั้นก่อนนะคะ ก็จะมีกระเป๋าดินสอนะคะ เป็น BTS เนาะ เป็นโฮโลแกรมนะคะ แล้วก็จะมีปากกาเมจิกสีเพชรนะคะ ที่เอาไว้ตกแต่งสมุดเนาะ แล้วก็มีสีไม้นะคะ
โอเค เรามาดูกันในชั้นแต่ละชั้นเลยนะ เอามาดูชั้นนี้ก่อนนะคะ ชั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็นพวกปากกานะทุกคน นี่ จะมีปากกาต่างๆเลยนะคะ โอเค ชั้น2นะทุกคน ก็จะใส่แบบพวกรูปภาพสติกเกอร์ เข็มกลัด หรือว่าพวงกุญแจของ BTS นะคะ นี่ก็จะเป็นของบางท่านหมดเลยนะทุกคน นี่ ถ้าใครอยากให้รีวิวแยกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ โอเค อันสุดท้ายนะทุกคน ก็จะเป็นพวกชั้นเอาไว้ใส่ของประดิษฐ์ตกแต่งนะคะ อย่างเช่นกรรไกรกาวนะคะ เทปกาว หรือว่าพวกปากกาเมจิกกระดาษอะไรพวกนี้เนาะ เอาไว้ตกแต่งนะคะ โอเค
สองชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะมีเป็นพวกกระเป๋าตังค์เนาะ แล้วก็มีสติกเกอร์ใหญ่ๆที่มันไม่สามารถใส่อันบนได้นะคะ อันล่างนี้นะคะก็จะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ก็คือเคสนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นพวกเคสโทรศัพท์ แล้วก็มีถ่านนะคะ มีเคส AirPods ด้วย แล้วก็มีผ้าเอาไว้เช็ดหน้าจอ iPad เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มุมโปรดของเรานะคะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการทัวร์โต๊ะเรียนของคิมเมย่านะคะ ทุกคนก็จะบอกว่ามัน มีประมาณนั้นเลยทุกคนก็คือแบบว่ามีแค่นั้นเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นหอไงทุกคนก็เลยแบบไม่สามารถที่จะตกแต่งอะไรได้เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเรากลับบ้านนะทุกคนเราก็จะทำทัวร์ที่บ้านให้นะคะ ทุกคนก็รอกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากให้เราแบบว่าทำคลิปแยกในชิ้นส่วนไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดอัลบั้ม B นะคะ หรือว่าเปิดชั้นที่มีพวกรูปภาพ BTS นะคะ หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำ room tour นะคะ ก็ room tour นี้หมายถึงในห้องนี้นะ ก็คือห้องที่หอนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็โอเค วันนี้นะคะมิยาก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้คิมยาด้วยนะ รักทุกคนค่ะ
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。ねえうちにおいで温めて。